อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงวันที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam อี เอ Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทยสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน Description ครับผม ข่าวแรกครับอันนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆเกี่ยวกับเกมดังที่ขนาด ซี อี โอ จากฝั่งเกาหลีก็ยังยกย่องว่าเกมนี้คือเกมแห่งปีเลยครับกับ ซี อี โอ และผู้กำกับเกมของ Shift Up ถูกใจ Clair Obscur Expedition สามสิบสาม เอามากๆพร้อมยกให้เป็นเกมแห่งปีหลังเล่นจนจบนะครับทางคุณคิมฮยองแทครับ ซี อี โอ ของทาง Shift Up ได้โพสต์โชว์หน้าจอเมนูของเครื่อง พี เอส ห้า ประจำตัวของเขาพร้อมบอกว่าเขาได้เล่นเกม Expedition สามสิบสาม จนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากเล่นไปถึง เก้าสิบหก ชั่วโมงพร้อมกับแสดงความชื่นชมและขอบคุณทีมสร้างอย่าง Sandfall Interactive ที่สร้างสรรค์ผลงานชั้นยอดนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสอีกด้วยผมเล่น Clair Obscur Expedition สามสิบสาม จนจบแล้วหลังจากที่เล่นไป เก้าสิบหก ชั่วโมงนี่คือเกมแห่งปีของผมขอบคุณนะ Sandfall Interactive นะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าคุณคิมฮยองแทน่าจะทุ่มเทกับการเล่นเกมนี้ไปอย่างมากทีเดียวเพราะไม่ใช่แค่เล่นจนจบเกมนะครับเขายังเก็บถ้วย trophy จนครบหมดทุกอันนั่นหมายความว่าของที่มีให้เก็บหรือว่าบอสลับทุกตัวในเกมเขาเก็บไปหมดแล้วจริงๆและไม่พลาดอะไรเลยครับและก็ Clair Obscur Expedition สามสิบสาม นะครับตอนนี้วางขายไปแล้วมากกว่า สอง ล้านชุดหลังวางขายไปได้ประมาณ สิบสอง วันและก็ตัวเกมลงให้กับ พี เอส ห้า Xbox Series และก็ พี ซี บน Steam นะครับและ Game Pass ก็มีให้เล่นด้วยนะฮะถ้าใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้และถ้ามีข่าวข่าวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมใหม่ของทาง Remedy ที่ดูเหมือนจะใช้ทุนน้อยกว่าสักหน่อยครับกับ ซี อี โอ Remedy เผยข้อมูลทุนสร้าง Control ภาคใหม่ใช้น้อยลงกว่าตอนพัฒนา Alan Wake สอง ครับพอพูดถึง Control กันก่อนนะครับคือ Control เนี่ยเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเกมหนึ่งที่ผู้เล่นต่างชื่นชอบกันซึ่งเป็นผลงานที่เป็นการเรียกคืนฟอร์มของทาง Remedy Entertainment ให้กลับมาอยู่แถวหน้าของวงการได้จนหลังจากที่เกม Alan Wake สอง ทำเสร็จแล้วก็วางขายไปหนึ่งในโปรเจกต์ที่ถูกพูดถึงกันมากสุดหลังจากนี้ก็คือภาคต่อของ Control และดูเหมือนว่าทุนสร้างในการพัฒนาก็อาจจะลดลงเล็กน้อยจากตัว Alan Wake สอง ทางคุณเทโรเวอร์ทาร่าครับ ซี อี โอ ของทาง Remedy ได้เปิดเผยเรื่องนี้กับผู้สื่อข่าวจากทาง GameFi ในช่วงที่เดินทางไปงาน จี ดี ซี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาโดยเขาได้คุยกันในเรื่องของการพัฒนาและอุตสาหกรรมเกมโดยคำถามสำคัญก็คือทุนสร้างในการพัฒนาเกม Control ภาคใหม่เขาได้แจ้งกับเหล่านักลงทุนในช่วงปีงบประมาณที่ผ่านมาว่าทุนสร้างนั้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทไทยโดยแบ่งให้กับทีมพัฒนาเกมและบริษัทสร้างภาพยนตร์กับวิดีโอเกม Annapurna ด้วยเมื่อเทียบกับทุนสร้างของ Alan Wake สอง ที่วางขายตอนปี สองพันยี่สิบ สาม ซึ่งใช้เงินทุนราว เจ็ดสิบ ล้านยูโร หรือ สองพันหกร้อย ล้านบาท ก็ถือว่าลดลงมาพอสมควร แต่คุณเวอร์ทล่าก็บอกว่าจำนวนเงินทุนที่ใช้ในการพัฒนา Alan Wake สอง ถือว่าสูงกว่าเล็กน้อย แต่เขาก็ยังเชื่อว่าด้วยทุนสร้างที่อยู่ระดับ ห้าสิบ ล้านยูโรนี้จะยังสร้างเกมที่ยอดเยี่ยมออกมาได้ โดยจุดคุ้มทุนนั้นเขามองว่าเกมควรขายได้ที่ประมาณ สอง ล้านชุดขึ้นไปซึ่งคุณเวอร์ทล่ากล่าวเสริมว่านั่นเป็นเรื่องพื้นฐานในการสร้างเลยนะฮะ ถ้าเราสร้างผลงานเกมที่ยอดเยี่ยมออกมา แล้วขายได้สัก สี่หรือ ห้า ล้านชุด พวกเราก็ happy มากๆแล้วครับ แม้งบประมาณในการสร้างเกม Control ภาคใหม่ จะลดลงมาเมื่อเทียบกับเกมก่อนหน้าอย่าง Alan Wake สอง แต่ก็ถือว่าเป็นทุนในการสร้างเกมที่ยังสูงอยู่ดี เมื่ออิงจากผลงานที่ผ่านมา ซึ่งก็หวังได้ว่าพวกเขาต้องสร้างผลงานที่ดี และน่าจดจำได้อย่างแน่นอนสำหรับ Control ภาคสอง ก็หวังไว้เช่นนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ Control สอง ยังไม่เผยวันวางขายและก็รายละเอียดเกมนะครับ ซึ่งถ้ามีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเครื่องเล่นเกมรุ่นใหม่ที่ถ้าเล่นเถื่อนก็อาจจะแตกนะครับ กับมีรายงานระบุว่า Switch สอง หากนำไปดัดแปลงเล่นเกมเถื่อนอาจจะ brick จนกลายเป็นที่ทับกระดาษได้เลย ทาง Nintendo เนี่ยตอนนี้เขามีมาตรการป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์กันอย่างจริงจังมากๆนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีการดำเนินการมาตรการขั้นเด็ดขาดถึงขั้นว่าจะแบนเครื่อง Nintendo Switch สอง ทิ้งทันที หากตรวจพบการใช้งานโดยไม่รับอนุญาต เช่นการดัดแปลงเครื่องหรือการเล่นเถื่อน อ้างอิงจากข้อตกลงการใช้งานบัญชี Nintendo ฉบับล่าสุด อ้างอิงตามรายงานจากทาง Eurogamer นะครับ ผู้ใช้งานจะได้รับอีเมลแจ้งเตือนเกี่ยวกับการอัปเดตข้อตกลงบัญชี Nintendo ก่อนการเปิดตัวของ Nintendo Switch สอง ถึงแม้เนื้อความจะต่างกันระหว่างเวอร์ชันสหภาพยุโรปและก็อเมริกา แต่เรื่องสำคัญยังเหมือนเดิม กล่าวคือในเวอร์ชันยุโรปได้ระบุไว้ว่าผลิตภัณฑ์ดิจิทัลจะได้รับสิทธิ์ใช้งานสำหรับการใช้งานส่วนตัว และไม่ใช่เชิงพาณิชย์เท่านั้น หากมีการใช้งานโดยไม่ได้รับอนุญาตจะอาจทำให้ผลิตภัณฑ์ไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป ส่วนเวอร์ชันอเมริกา มีการระบุว่าหากผู้ใช้ละเมิดข้อจำกัดตามที่ Nintendo กำหนดไว้ บริษัทสามารถทำให้ไม่สามารถใช้งานบัญชี หรือแม้แต่ตัวเครื่องทั้งหมดหรือบางส่วนได้ แม้ว่าบทลงโทษ เช่นการจำกัดการเข้าถึงบริการออนไลน์จะไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่การแบนทั้งเครื่องหรือว่า Hardware ไอ ดี แบน ถือว่าเป็นมาตรการที่รุนแรง และอาจทำให้เกิดปัญหาทางกฎหมายกับ Nintendo ในหลายประเทศได้ในอนาคต ซึ่งตอนนี้ Nintendo เป็นหนึ่งในบริษัทเกมที่ต่อสู้กับการละเมิดลิขสิทธิ์อย่างหนักมาโดยตลอด และดูเหมือนว่ารอบนี้จะยกระดับขึ้นอีกขั้นก่อนการเปิดตัว Nintendo Switch สอง โดยปีที่ผ่านมานะครับ สองพันยี่สิบสี่ Nintendo ดำเนินการฟ้องร้อง Yuzu โปรแกรม Emulator ยอดนิยม ที่ให้ผู้ใช้สามารถเล่นเกม Switch บน พี ซี ได้ด้วยความละเอียดและ frame rate ที่สูงขึ้น รวมถึงการติดตั้ง mod ต่างๆ ขณะที่ Emulator อีกตัวอย่าง Ryujinx ก็ถูกสั่งปิดไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งการที่ Nintendo ออกคำเตือนว่าเครื่องอาจถูกแบนได้ในตอนนี้ แสดงให้เห็นว่าการต่อสู้กับการละเมิดลิขสิทธิ์ของบริษัทกำลังก้าวเข้าสู่ระดับใหม่อย่างชัดเจน แม้ยังไม่แน่ชัดว่า บริษัทจะดำเนินการตามมาตรการสุดโต่งนี้จริงหรือไม่ก็ตามนะครับละเมิดลิขสิทธิ์มันก็ผิดนะครับ แต่มาตรการตรงนี้ก็ถือว่าโหดใช้ได้เหมือนกัน ที่แบบว่าเล่นเถื่อนปุ๊บเครื่องแตกทันที แฟน Nintendo คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มากันได้นะครับและถ้ามีข่าวคราวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นข่าวเกี่ยวกับเกม Loot Shooter เกมใหม่ ที่เอาระบบบางอย่างออกไปครับกับ ซี อี โอ Gearbox เผยสาเหตุถอดระบบ minimap ออกจาก Borderlands สี่ เพราะอยากให้สนใจเกมมากกว่าดูมุมจอครับ ตอนนี้ทาง Gearbox Entertainment เตรียมการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใน Borderlands สี่ ตั้งแต่แผนที่เกมแบบไร้รอยต่อ ไม่มีหน้าจอโหลด ไปจนถึงระบบ License Path ที่ผู้เล่นสามารถใช้คุณสมบัติของอาวุธจากหลายผู้ผลิตผสมกันได้ในชิ้นเดียว แต่ในขณะเดียวกันเกมนี้ ก็ยังมีการกลับไปสู่ความคลาสสิกบางอย่าง อย่างเช่น การเอา minimap ที่ถูกใส่มาตั้งแต่ Borderlands สอง ออกไป ซึ่งอ้างอิงจาก พี ซี Gamer ครับผมทางคุณ Randy Pitchford ซี อี โอ ของทาง Gearbox กล่าวในงาน PAX East ว่าทีมงานได้สร้างโลกที่โคตรใหญ่ และหลายสิ่งที่ผู้เล่นอาจจะทำได้ อาจจะอยู่แค่ในพื้นที่ใกล้ตัว ก็มีหลายสิ่งที่อยู่ไกลออกไปมากๆ อย่างเช่น minimap ที่แสดงแค่พื้นที่รอบตัว จึงไม่เหมาะกับการวางแผนหรือดูจุดหมายหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ซึ่งการใช้เข็มทิศจะช่วยได้มากสำหรับเรื่องนี้ ถึงแม้ว่า minimap จะถูกถอดออกไปนะครับ แต่แผนที่หลักก็ยังคงมีอยู่ และผู้เล่นสามารถเปิดดูได้ตลอดเวลา แถมคุณแรนดี้ยังบอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้มาจากแนวคิดที่อยากให้เล่นเกมไม่ใช่เล่นแผนที่ ดังนั้นทีมพัฒนาเลยลงทุนลงแรงกับระบบเข็มทิศอย่างเต็มที่ แต่ก็ยังคงมีแผนที่หลักที่กดดูได้ง่ายเพียงคลิกเดียวซึ่งคุณแรนดี้ก็กล่าวไว้ว่า เรายังเพิ่มสิ่งเจ๋งๆลงในแผนที่มากกว่าครั้งไหนๆด้วย เช่นระบบนำทางที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ แบบ จี พี เอส ที่บอกเส้นทางชัดเจนบนแผนที่หลัก ถึงแม้ว่าทีมพัฒนาจะเปิดรับฟังความเห็นในอนาคต แต่คุณแรนดี้ก็ขอให้แฟนๆ ลองเล่นเกมนี้ก่อนก็แล้วกัน และคุณแรนดี้ก็ปิดท้ายนะครับว่า แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงตัดสินใจแบบนี้ เมื่อได้สัมผัสว่าโลกในเกมมันใหญ่มากแค่ไหน และการเล่นเกมในโลกจริง มันดีกว่าการก้มหน้าเล่นแค่แผนที่มุมจอเท่านั้น และก็ Borderlands สี่ ครับ เกมจะวางขายในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบห้า ลงให้กับ Xbox Series พี เอส ห้า พี ซี บน Steam และ Epic Games Store และ Nintendo Switch สอง นะครับ แต่ยังไม่มีการประกาศราคาในตอนนี้ แต่คุณแรนดี้คาดว่าราคาจะอยู่ประมาณ แปดสิบ เหรียญ หรือประมาณ สองพันหกร้อย บาท ถ้าราคาไทยอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนถ้ามีข่าวข่าวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับแพลตฟอร์มเกมจากฝั่ง พี ซี ที่อีกเจ้าหนึ่งอยากพยายามแข่งกับเจ้าใหญ่ให้ได้นะครับ กับ ซี อี โอ ยอมรับ Epic Games Store ยังแย่กว่า Steam หลายเท่าก็จริง แต่มั่นใจในระยะยาวจะดีกว่าแน่นอน คือคำพูดที่ว่า Epic Games Store เนี่ยใช้งานได้ห่วยน้อยลงกว่าเมื่อก่อน อาจไม่ใช่คำชมที่ดูดีเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอสะท้อนความจริงได้ระดับหนึ่ง เพราะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นจริง เทียบเท่ากับเมื่อก่อน แต่ก็ยังคงช้าใช้งานไม่สะดวก และไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้ใช้งานเท่าไหร่ มันอาจไม่ถึงขั้นทำให้คนเลิกใช้ไปเลย แต่ถ้าเลือกระหว่าง Steam กับ Epic หลายคนก็จะเลือก Steam โดยไม่ลังเล ซึ่งตัวผมเองก็เช่นกันครับ แม้ว่าฝ่าย พี อาร์ ของ Epic ก็ไม่ค่อยชอบคำวิจารณ์แบบนี้เท่าไหร่ แต่หลายคนก็คิดแบบนี้จริงๆ รวมถึงคุณทิมสวินี่ครับ ซี อี โอ ของทาง Epic Game เช่นกัน ซึ่งคุณทีมกล่าวในการให้สัมภาษณ์นะครับว่าหนึ่งในเหตุผลที่ผู้คนมองว่า Epic Game Launcher ใช้งานไม่สะดวก ก็เพราะว่ามันใช้งานไม่สะดวกจริงๆ นั่นแหละครับ เราต้องปรับปรุงในจุดนี้ มันเกิดจากเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับฟีเจอร์ที่ช่วยให้ใช้งานสะดวกมากพอ เรารับรู้เรื่องนี้มาหลายครั้ง และก็มีการปรับปรุง source code หลายรอบ แต่สุดท้ายมันก็เป็นสิ่งที่สร้างความผิดหวังทั้งกับเรา และก็ผู้ใช้หลายคนอยู่ดี ในการเปรียบเทียบ Launcher บน พี ซี หลายตัว ซึ่งจะทำโดย พี ซี Gamer นะครับ ช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ Epic ได้คะแนนไปเพียง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ถึงจะดีกว่า Microsoft Store อี เอ และ Battle dot net แต่ก็ยังห่างไกลจากฝั่ง Steam และ จี โอ จี Galaxy อยู่มากโขเลย ซึ่งคุณทีมกล่าวเพิ่มเติมว่าหนึ่งในความท้าทายของ Epic คือปัญหาของ Launcher ไม่ได้เกิดขึ้นเหมือนกันในทุกคน แต่จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับระยะทางของผู้ใช้งานจาก ซี ดี เอ็น หรือ Content Delivery Network และขนาดของคลังเกมของผู้ใช้ ซึ่งทาง พี ซี Gamer ก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้ เพราะประสบการณ์ในการใช้ Epic กับอินเทอร์เน็ตที่ไม่ดีนั้นทำให้การโหลดคลังเกมขนาดใหญ่ กลายเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดมาก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ Steam ที่มีการโหลดที่เร็วและราบรื่นกว่ามาก ในบทสัมภาษณ์ก็มีการพูดถึงการเปรียบเทียบกับ Steam ด้วยเช่นกันครับ โดยคุณทิมย้ำจุดยืนเดิมของเขาว่า Epic Launcher ไม่ควรลอกฟีเจอร์จาก Steam มาใช้ แต่เขาต้องการให้มีฟีเจอร์ที่สะดวกและสนุกในการใช้งานเทียบเท่ากับ Steam นอกจากนี้คุณทิมยังทำนายอย่างห้าวหาญอีกว่า ในระยะยาวแนวทางของ Epic จะให้ประโยชน์มากกว่า Steam โดยเฉพาะเมื่อการเล่นเกมกลายเป็นการเล่นเกมในหลายแพลตฟอร์ม คุณทิมกล่าวไว้ว่าเกมของคุณจะได้ประโยชน์มหาศาลจากการเชื่อมต่อผู้เล่นทุกคนเข้าด้วยกัน แทนที่จะถูกแยกออกเป็นกลุ่มต่างๆ บนแพลตฟอร์มที่แตกต่างกัน ผมว่าแนวโน้มของอนาคตกำลังมุ่งไปทางนั้น ผมหวังว่า Valve จะเปิดให้ Steamworks ใช้ข้ามแพลตฟอร์มได้เหมือนที่เราทำ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะใช้มันเป็นเครื่องมือเพื่อผูกขาดผู้ใช้ให้อยู่กับร้านค้าของ Steam บน พี ซี มากกว่า รวมถึงคุณทิมยังพูดถึงกลุ่มผู้ใช้ Steam ที่ทำตัว toxic โดยบอกว่ามีบางกลุ่มที่ออกมาคุกคามนักพัฒนาที่เลือกใช้ Epic Online Service ตัวอย่างเช่น Warhammer โฟร์ตี้ เค Space Marine สอง ที่ได้รับรีวิวเชิงลบจำนวนมากบน Steam เพียงเพราะตัวเกมติดตั้ง Epic Online Service โดยอัตโนมัติเพื่อรองรับการเล่น Crossplay และรายชื่อเพื่อนเพื่อข้ามแพลตฟอร์มซึ่งก็บอกประมาณว่านักพัฒนาใช้ Epic Online Service เพื่อให้เกมของเขาเชื่อมต่อกับผู้เล่นจากทุกแพลตฟอร์มเข้าด้วยกัน และให้มีระบบเพื่อนกับการสื่อสารที่ทำงานได้ระหว่างแพลตฟอร์ม แต่กลับมีบางคนที่พยายามบิดเบือนให้สิ่งนี้ดูเป็นเรื่องแย่ครับ แต่ไงก็ตามหลายคนก็เห็นพ้องต้องกันว่า Epic Launcher ยังใช้งานไม่สะดวกอยู่จริงๆ แถมยังมีทางเลือกอื่นให้ได้ใช้อย่าง จี โอ จี Galaxy หรือว่า Heroic ที่ทาง พี ซี Gamer เคยระบุไว้ว่าทำหน้าที่เป็น Epic Game Launcher ได้ดีกว่า Epic Game Launcher ตัวเองซะอีก ส่วนคำทำนายที่คุณทิมที่บอกว่า Epic จะก้าวข้าม Steam หรือสามารถเปลี่ยนใจวาวให้เปิดระบบนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ต้องติดตามกันไปยาวๆนะครับผม ใครที่เป็นผู้เล่นที่เล่นทั้ง Steam และก็ Epic Game Store ก็ลองบอกมาหน่อยนะครับว่าทั้งสองแพลตฟอร์มมันเป็นยังไงในตอนนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับและถ้ามีข่าวข่าวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ ห้าสิบ บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ